เศร้าไหม นี่พระราชดำรัสของพระองค์ท่านนะ
ค่ะ
คนไทย พระมหากษัตริย์สามกษัตริย์ไทยเราช่วยเหลือคนเขมร
ค่ะ
เขมรทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันเองแล้วเข้ามาพึ่งดินแดนไทยขอข้าวขอน้ำเรากิน พระเจ้าอยู่หัวเราให้สมเด็จ และเชื้อพระวงศ์พระบรมวงศานุวงศ์ลงไปเยี่ยมดูแลคนเขมร มันยังไม่สำนึกบุญคุณ
อืม
ในฮุนเซนกลับสร้างความแตกร้าวฉาวฉานให้คน ไทยทั้งคนทั้งสองชาติแล้วยังทะลึ่งเอาเขมรเป็นที่พัก พิงพึงของผู้ก่อการร้ายไทย
ค่ะ
นายจักรภพเพ็ญแขคนซึ่งมีเจตนาจะล้มสถาบันกษัตริย์
อืม
อืม
ไปอยู่กับนายฮุนเซน แล้วทีลูกหลานชาวเขมรที่มันไม่มีที่อยู่ที่บ้านแตกสลายขาดเพราะสงคราม
ค่ะ
แล้วเข้ามาอยู่ลี้ภัย อยู่นอนบนกองขี้ เอาไถ่ใส่ข้าวสารมากินน้ำที่ขังอยู่ในโคลนตม แล้วพระมหากษัตริย์ไทยสถาบันกษัตริย์ไทยรัฐบาลไทยเข้าไปช่วยเหลือดูแลด้วยจิตใจที่เมตตากรุณ
ค่ะ
ทำไมไม่คิดมั่ง
อืม
ใช่ไหม
ไม่เคยพูดถึงเลยนะคะ
กับ มันไม่เคยพูดถึงเลยแม้แต่นิดเดียวนะทั้งที่กษัตริย์ไทยเป็นคนสถาบันกษัตริย์เป็นคนช่วยเหลือประชาชนเขา มันกลับไปเอาประเทศมันเป็นที่ซ่องสุมคนซึ่งต้องจ้องจะล้มสถาบันกษัตริย์
อืม
ไอ้พวกคนอย่างในฮุนเซนนี่อย่าว่าแต่ตัดหัวเอามาเอาเลือดมาล้างเท้าเลย
ต้องเสียประจานด้วย
ต้องเอาหัวเนี่ยเสียบประจานให้เห็นชัดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <coughs> เรื่องพวกนี้เนี่ย เราต้องร่วมกันทำนะฮะ
ค่ะ
เขาพระวิหารเนี่ยเป็นตัวอย่างชัดถ้าไม่มีภาคประชาชนคุณแอนผมพูดเรื่องนี้มาปี
ค่ะ
2548 ผมไม่อยากจะพูดว่าผมพูดคนแรกเอาไว้ผมทำหน้าที่ผมในฐานะผมต้องทำ 2548 จนถึง 2553 แล้วตอนหลังภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกดดันจนกระทั่งวันนี้คุณอภิสิทธิ์ก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรที่เป็นรูปธรรม
ค่ะ
ที่จะเอาดินแดนไทยเราคืน
ยังปล่อยให้เขาอยู่กันค่ะ
ยังปล่อยการยังยืนยันว่าจะต้อง ใช้การเจรจาทั้งที่วันนั้น
ค่ะ
ได้รับปากแล้วว่าจะใช้ทั้งการทูตและการทหาร
อืม
ผมคิดว่า มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็เลยคิดผมคิดว่าเราจะตั้งกองทุน ทวงเขาพระวิหารภายใต้มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเพราะว่าเป็นมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนั้นเป็นมูลนิธิแม่ที่มีหลายกองทุนอยู่ข้างล่างนั้นกองทุนของคุณพิภพธงชัย
อืม ค่ะ ค่ะ
กองทุนรักษา
ผู้บาดเจ็บ
ผู้บาดเจ็บก็อยู่ในนั้นคุณพิภพธงชัยเป็นคนบริหาร
อ่า
ค่ะ
กองทุนของสู้คดี
สู้คดี
ซึ่งเอาเงินที่บริจาคมานั้นไปประกันตัวไปสู้คดีของคุณสุวัฒน์
คุณสุวัฒน์ ค่ะ ค่ะ
อภัยภักดิ์สุวัฒน์ อภัยภักดิ์ก็ยังอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เราเลยอยากจะตั้งกองทุนเพื่อทวงคืนเขาพระวิหาร
อืม
นะฮะโดยที่มีคนบริหารอย่างชัดเจน
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นมูลนิธิเพราะว่าที่มาที่ไปของเงินมันชัดเจน
อืม
การบริจาคผ่านมูลนิธิมีหลักฐานบริจาคเข้า
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เวลาจะใช้จ่ายอะไร เป็นหน้าที่มูลนิธิต้องเผยบัญชีค่าใช้จ่าย
อืม
ทุกๆ3 เดือน 6 เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ปิดงบทีต้องเอามาให้ดูว่ากองทุนนี้ใช้อะไรไปบ้าง ทุกคนซักถามได้
อืม
ไม่ใช่โอนเข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
และเอาไปใช้อะไรก็ไม่รู้เพราะเงินนี้เป็นเงินประชาชนทั้งสิ้น
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องการระดมทุนมาเพื่ออะไรผมคิดว่าถึงเวลาแล้วคุณแอนที่เราต้องเดินทางไปเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
อืม
ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยจะต้องเป็นการจัดสัมมนาให้กับประชาชนทั้งในประเทศต่างประเทศ
ค่ะ
ได้รับทราบข้อเท็จจริงในทางประวัติศาสตร์และการลุกล้ำและยึดครองดินแดนไทยของต่างชาติ เราต้องมีกองทุนนี้ เพื่อให้อาจารย์อย่างเช่นอาจารย์เทพมนตรี
ค่ะ
หรือว่านักโบราณคดีอาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดม
ค่ะ
นะฮะหลายหลายท่าน
อาจารย์สมปองค่ะ
อาจารย์สมปองใช้เงินก้อนนี้มีเงินทุนเพื่อไปหาหลักฐาน
ค่ะ
อืม
แล้วงานทางด้านวิชาการทางในประเทศและต่างประเทศเพื่อนำไปสู่การทวงดินแดนคืนมาโดยเฉพาะบริเวณเขาพระวิหารหรือแม้กระทั่งปราสาทเขาพระวิหาร
อืม
นะฮะแล้วก็เราดำเนินการในกฎหมายแล้วก็ใช้เงินก้อนนี้สนับสนุนการเคลื่อนไหวภาคประชาชนตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เพื่อทำหน้าที่ในการปกปักรักษาดินแดนไทย
ค่ะ
แล้วก็ดำเนินกิจกรรมสนับสนุนเพื่อปลุกจิตสำนึกแห่งความรักชาติและหวงแหนแผ่นดินเกิด อาจจะรวมไปจนถึงการจัดสัมมนาให้เด็กรุ่นใหม่ หรือว่าอบรมสั่งสอนให้รู้จักประวัติศาสตร์ไทยในแง่ที่ถูกต้องทั้งที่เป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการแต่เนื่องจากว่าพระบาทสมเด็จ
อืม
พระนางเจ้าพระองค์ท่านบอกแล้วคนไทยเดี๋ยวนี้ไม่เรียนประวัติศาสตร์ ต้องให้ภาคประชาชนมาสอนประวัติศาสตร์กับประชาชนด้วยกันเอง
ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะจัดเป็นอาจจะเป็นรถเคลื่อนที่
ค่ะ
ไปสอนประวัติศาสตร์ตามที่ต่างๆนะฮะเหมือนแม้ทั้งจังหวัดนี้เราต้องไปเล่าให้ฟังว่าจังหวัดนี้ที่ตั้งเป็นยังไงมายังไง
อา ค่ะ
ค่ะ
นะฮะทุกอย่างจะมาจากเงินกองทุนก้อนนี้
นี่ตกลงว่าเราต้องทำเองทุกเรื่องแล้วใช่ไหมคะ
เราต้องทำเองเราพึ่งรัฐบาลอะไรไม่ได้เด็ดขาด
อา
ส่วน
เศร้าจัง
เบอร์บัญชีนะฮะเบอร์บัญชีก็เดี๋ยว
ค่ะ
เราจะทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ออกรายการ ASTV
ค่ะ
เป็นระยะระยะ
อา
นะครับเงินที่ท่านบริจาคมาท่านระบุว่าเป็นกองทุนอะไร
ค่ะ
อืม
กองทุนรักษาผู้เจ็บป่วยกองทุนสู้คดีหรือว่ากองทุนทวงดินแดนไทยคืน
ค่ะ สู้คดีค่ะ ค่ะ
ทวงดินแดนไทยคืนหรือว่าผมอยากจะเรียกว่า กองทุนเรียกร้องให้ประชาชนตื่นตัวนี่ยาวหน่อย
อืม
อืม
เพื่อให้มีจิตสำนึกในการรักชาติรักแผ่นดินและรู้ว่าตัวเองนั้นมีประวัติศาสตร์ยังไงบ้าง
ค่ะ
เพื่อทวงแผ่นดินคืนและกองทุนนี้ มีโอกาสก็จะสนับสนุนดูแลทหารหาญที่ได้รับบาดเจ็บนะเพราะฉะนั้นแล้วเบอร์บัญชีนั้นเราจะ
อืม บอกอีกทีหนึ่ง
ประกาศออกมาตลอดเวลาแล้วเราใช้อะไรไปเดือนไหนเกี่ยวกองทุนนี้
ค่ะ
อืม
นะฮะเราจะประกาศแจ้งลงไปทาง ASTV ตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลงในเว็บไซต์ผู้จัดการ
ก็ตรวจสอบได้นะคะอาค่ะ
ตรวจสอบได้ตลอดเวลานะฮะไม่ใช่เป็นเงินที่จะมาเข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่งเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็การจะเดินทางไป แหมขอใช้เหมือนรัฐบาลหน่อยได้ไหมคะไปโรดโชว์เนี่ยนะคะ
ไปโรดโชว์
<laughs> เราก็จะประกาศเผื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากไปร่วมเรียนรู้ด้วย
ฮะอยากไปร่วมเรียนรู้
ไปหรือใครมีความรู้ก็ไปร่วมไปเหมือนกับให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่ในท้องถิ่นเด็กนักเรียนนะคะ
และผมอยากในการจัดสัมมนาเรื่องกรณีของชายแดนเรื่องเขาพระวิหารเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรามีบุคลากรมากพอ เราอาจจะจัดพร้อมกันหลายภาค
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปจังหวัดนี้ไม่เราจัดทีเดียว4จังหวัดภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้
อ่าค่ะ ค่ะ
อืม
ภาคตะวันออก
อ่า
แล้วก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเอาผู้ที่ทรงความรู้ผู้ที่รักชาติแล้วก็มีข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนไทยจะไม่ทวงดินแดนคืนโดยการไปโกงเขา
ค่ะ
อืม
เราเพียงแต่ทวงสิทธิอันชอบธรรม
อืม
ซึ่งเราเป็นเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้เป็นขี้โกงเหมือนอย่างนายฮุนเซน
วันนี้เราเริ่มเรียนประวัติศาสตร์สอนกันเองเรียนกันเอง
ถูกต้องฮะ
วันต่อไปเราจะสวมชุดทหารไปไล่ด้วยตัวเองด้วยหรือเปล่าไม่รู้มันหน้าที่เราหรือเปล่านะ
อันนี้จากเฝ้า
มันหน้าที่เรานะ
แผ่นดินข้างในตอนนี้เริ่มขยายวงไปรอบ
ค่ะ
ต้องขยายวงรอบชายแดนแล้วฮะ
ชายแดน
ก็เขาไม่ทำอะนะคะ
อืม
เขาไม่ทำกันนะฮะ
ไม่รู้ทำไงแล้วเนี่ยงบประมาณทะเลาะกันไม่เลิก
ค่ะ ค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้เอาเรื่องส่วนตัวมาเอ๊ะมันเกี่ยวกับงบประมาณหรือเปล่า
คือมีคนฟังบอกว่า
ฟังแล้วเอื่อมละอา ค่ะ
เมื่อวานก่อนเนี่ยนั่นแม่ทัพในกองทั้งหลายพยายามจะบอกว่าใช้การเจรจาเป็นเบื้องต้นกับปัญหาชายแดนปัญหาพื้นที่แต่พอวันรุ่งขึ้นพอพูดเรื่องงบบอกว่าไม่ได้ยุคนี้กองทัพจำเป็นต้องมีอาวุธหนักเอาเข้าไว้
อืม
คนฟังแล้วงงแล้วตกลงจะเอาอาวุธไปใช้อะไร
อาวุธหนักอะแบกหลายคนนะคะ เสียกำลังกบกันเปล่าๆไม่ต้องซื้อเยอะ
อ่า
คือใช้มันมีเต็มประสิทธิภาพเท่าที่มีอยู่ก็โอเคแล้วนะ
อ่าอ่า
คือเขมรเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรเท่าเราเลยนะเขาขู่เราทุกวันเลยอะ
แต่เขามีความกล้า
ขู่เราจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเรามีอาวุธไหมเนี่ยแล้วเรามีทหารกล้าไหมเนี่ยจริงๆมีนะคะเพียงแต่ว่าหัวเองเนี่ยยังไม่ได้สั่งเขาก็กัดฟันกันอยู่เหมือนกันทหารบางคนเขาบอกเขาทนเกือบไม่ไหวแล้วนะ
อืม ค่ะ ล่าสุดคือโดนจับไปอีก3 คนเพราะว่าเข้าไปหาของป่าแล้วก็ถูกกัมพูชาจับตัวไป
ค่ะ ตั้งข้อหาเป็นสายลับ
อ่า
สายลับเหมือนนั่นป่ะสามารถเทเลคอมคนนั้นป่ะ
อ๋อคุณศิวรักษ์
<laughs>
แต่อันนี้เขาบอกว่าไปด้วยมีปืนแก๊ปเท่านั้นเองแล้วก็ไปเก็บเห็ดเผาะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นสายลับหรือก่อการร้ายได้
ค่ะ
คือ
ยังไง
หลักการ งบประมาณปีนี้นะคุณเก๋และคุณแอน
ค่ะ
ผมเห็นคุณเก๋ทำรายการ New Sounds เนี่ยคุณเก๋คงจะรู้ข้อมูลตัวเลขพอสมควรแต่ผมคิดว่าเราน่าจะอธิบายหลักการคร่าวๆง่ายๆให้พี่น้องที่บ้านฟังจะได้เข้าใจ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
งบประมาณนี่ก็เหมือนกับเงินค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ค่ะ
นะฮะ เงินรายได้คือเงินซึ่งเราไปทำมาหากินเอามาได้
อืม
อืม
ในกรณีรัฐบาลนี้ก็คือเงินจากภาษีอากร
ค่ะ
ค่ะ
เงินจากค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะฮะนั่นคือรายได้
ค่ะ
รายจ่ายคือค่าใช้จ่ายในบ้าน
อืม
ค่าเงินเดือนต้องขยายห้องให้กับ ลูกซึ่งโตแล้ว
ค่ะ
อืม
ต้องซื้อโน้ตบุ๊กต้องจ่ายค่าเล่าเรียนลูกต้องซื้อกับข้าวนั่นคือรายจ่าย
ค่ะ
นะฮะ งบประมาณสมดุลก็คือว่า เราหามาได้เท่าไหร่100 บาท เราใช้ออกไป100 บาท
อืม
อืมเสมอตัว
เท่ากันเสมอตัว
อ้าวค่ะ
งบประมาณเกินดุล ก็คือว่าเราหามา120เราใช้100
ค่ะ
เรามี20เก็บเอาไว้
อืม
อืม
งบประมาณขาดดุลก็คือว่า เราหาได้100เราใช้ไป150
ค่ะ
50ที่หายไปเนี่ยเราต้องไปขอยืมมา
ค่ะ
อืม
รัฐบาลไปยืมในรูปแบบไหนล่ะก็ออกพันธบัตร
ค่ะ อ่า
ไปกู้เข้า
ค่ะ
อืม
มานะนี่คือลักษณะแบบนี้ ทีนี้ในข้อเท็จจริงเนี่ย ผมอยากให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ท่านผู้ชมที่บ้านและคุณแอนเนี่ย
ค่ะ